ใช่ค่ะ
โอเคเริ่มแล้ว
เป็นยังไง
ขึ้นแล้วค่ะอัดไปแล้วค่ะ
อยากแกกดฉัน
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูจิมและครูบีนะคะ
โอ้ย
วันนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้นะคะครูจิมจะพานักเรียนมาเล่นเกมการศึกษานะคะ เกมนี้มีชื่อว่า
ไป เดี๋ยวฉันกดให้
เกมโดมิโนค่ะ
พี่หนูต้องมาแล้วแบบ ไม่รู้ F N ป่ะพี่หนู
นักเรียนพร้อมไหมคะ
N ป่ะ
เริ่มเลยนะคะ
น้องๆครับ
เอาโอเค
ให้น้องๆสังเกตภาพโดมิโนของพี่มะตูม
กด เลยเด็กๆสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะพาไปเล่นเกมนะคะไปกันเลยค่ะ
แล้วช่วยพี่ช้างต่อโดมิโนรูปเรขาคณิตให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ทุกคนไม่ไปอ่ะ
แปด
ให้มันบังหน้าจอหรือเปล่าอ๋อมาแล้วมาแล้ว
น้องๆช่วยพี่ช้างเลือกภาพ ยังไม่ถูกครับลองใหม่นะครับ
อ้าวทำไม
ไม่มันร่วงมาเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่มันมาก่อนละ โอเค เป็นวงกลม วงกลมอยู่ไหนคะ
พี่หนูบอกว่าจะต่อ
ใช่อันนี้ไหมคะ
ไปไหนต่อ
ไม่ใช่ ใช่อันนี้ไหมคะ ไม่ใช่ อันนี้ใช่วงกลมไหมคะ
มันอยู่ตรงไหน
ใช่นะคะต่อเลยค่ะ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ
น้องๆช่วยพี่ช้างเลือกภาพให้ถูกต้องด้วยนะครับ
สี่เหลี่ยมอยู่ไหนคะ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
ต่อไป ต่อไปรูปหกเหลี่ยมค่ะหกเหลี่ยมอยู่ไหน
แล้วต้องไปอยู่อะไรวะ
น้องๆช่วย
คะ
นี่
พี่ช้างเลือกภาพถูกต้องครับ
ตรงนี้นะคะ
เก่งมากครับ
ต่อไปรูปสี่เหลี่ยม
โอ้
สี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย
นี่ไง
ข้าวหลามตัด
ใช่เปล่าพี่บอกไม่ใช่ไม่
น้องๆช่วยพี่ช้างเลือกภาพให้ถูกต้องครับเก่งมากครับ
หาไม่เจอ
ต่อไปรูปสามเหลี่ยมค่ะ
น้องๆช่วยถูกต้องครับเก่งมากครับ
ต่อไปวงกลมอีกแล้วค่ะ
นี่มันอยู่ใน
น้องๆถูกต้องครับเก่ง
หกเหลี่ยม
แบตเตอรี่
มากครับ
ค่ะ
นี่
ตอนนี้หกเหลี่ยมนะคะ
น้องๆช่วยถูกต้องครับเก่งมากครับ
โปรนี่ไง ไปที่วิดีโอ
ต่อไปสามเหลี่ยมค่ะ
น้องๆถูกต้องครับ
สามเหลี่ยม
เก่งมากครับ
ไปดูไฟที่มัน
น้องๆถูกต้องครับเก่งมากครับ
สามเหลี่ยมอีกแล้วค่ะวงกลมอีกแล้วค่ะ วงกลมอยู่ไหนคะ
น้องๆถูกต้องครับเก่งมากครับ
ทำใหม่อีกเนี่ย
เต็มแล้วเหรอ
ไหนอ่ะ
จบเกมค่ะ เด็กๆได้กี่คะแนนคะ
น้องๆเก่งมากๆครับ ช่วยพี่ช้างเก็บรางวัลได้ทั้งหมดแล้ว เราไปนับพร้อมกันนะ
ทำไมนี้บ้าง
เปิดเกม
ครับ
โอเค
1
ได้ 1 2
2 3
3
4
4
5
5
แล้วก็เปิดเกม
6
6
7
7
แกเปิดก่อน
8
8
อัดอ่ะ
9
9
10
และ10ค่ะ
น้องๆ อย่าลืมมาเล่นเกมกับพี่ช้างบ่อยๆนะครับ
แล้วก็อัดแล้วก็ F8 อยู่
ไม่ได้ยินเสียง
F8 เลยอ่ะ
โอเค นักเรียนเก่งมากค่ะ ได้10คะแนนเต็มนะคะ วันนี้จบเกมการศึกษาเท่านี้นะคะ คุณจิมและครูบี
มันเลยตกใจเพื่อนมันเลยอะไร
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อันเนี้ยไอเอ็มมันบอกว่ามันตกใจเพราะว่า
แล้วก็จบที่ F8
พยายามไม่